เดี๋ยวพามาดู PCX 150 ปี 2019 2020 อ่ะ มาดูรถกัน อันนี้ PCX เดิมๆเลย แต่ว่ามีท่อผ่า ใส่ล้อเอสตอมมา ใส่โช้คแต่งนั่นแหละ นี่ท่อมา มีท่ออย่างเดียว ท่ออย่างเดียวรถไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไร
ตอนนี้รถวิ่งตอนแรกๆก็วิ่งประมาณ120 กว่า
เดิมๆ ร้อยใช่
แต่ตอนนี้เหลือประมาณสัก
130
103
103
จริงๆอ่ะว่าจะมาไล่ค่า แต่วันนี้ที่ร้านไม่พร้อม เพราะว่าต้องไล่ระบบอะไรทีนี้มันใช้เวลานาน ก็เลยเดี๋ยวจะเอาเป็นวิธีเดี๋ยวจะลอง remap กล่องดู แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องดู แต่มาลองให้ดูก่อนว่าตอนที่ยังไม่ remap รถมันวิ่งขนาดไหนจริงหรือเปล่า PCX มันดีอย่างหนึ่งมันเราสามารถดูเลขไมล์ได้เอามาดูกัน เดี๋ยวผมจะ run ดูนะว่าเลขไมล์ขึ้นเท่าไหร่นะ อันนี้เดิมๆเครื่องประมาณนี้เลย ทีนี้เนี่ย ไอ้นี่เราลองวิ่ง run ดูอ่ะวิ่งแบบล้อไม่ติดพื้นอ่ะนะ ตัวเลขไมล์อ่ะส่งให้ประมาณ108ถ้าลดลงจากพื้นเนี่ยมันจะลบไปอีกประมาณ10เท่ากับรถคันนี้ขึ้นไม่ถึง100ที แน่นอนเพราะว่าบางทีบางคันหายไป15บางทีขึ้นแค่90เอง เดี๋ยวลองดูว่าเดี๋ยวผมจะเปิดรอบแล้วก็จอนจูนน้ำมันช่วงท้ายดูว่ารถมันเป็นยังไงลองลุ้นดูครับว่าเดิมๆมันจะทำได้แค่ไหนอ่ะตามมาดู